ครับก็สวัสดีอาจารย์สันติพงศ์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้ผมขอถือโอกาสนะครับ อัดวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอนะครับ สาธิต การหาคำตอบนะครับในเรื่องของการนับจำนวนและก็การคำนวณผลรวมนะครับซึ่งผมดูแล้วผมดูในโจทย์แล้วมันข้อนี้ มันมันมีเคสที่น่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็พอเปิดไฟล์เข้าไปดูแล้วก็เจอเคสที่น่าสนใจเข้าไปอีกก็เลยอยากจะ นำมาแบ่งปันสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ลองลองดูนะครับ คำถามเนี่ยเขาถามว่าเขาต้องการที่จะนับจำนวนทะเบียนนะครับว่าซ้ำกันมีเท่าไหร่นะครับไม่ซ้ำกันนะครับไม่ซ้ำกันแล้วก็หาผลรวมที่แยกเป็นน้ำหนักเป็นตัวนะครับ แล้วก็นับว่าทะเบียนในหนึ่งทะเบียนเนี่ยมันซ้ำกันกี่ครั้งมีจำนวนกี่ครั้งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือก็ต้องการที่จะ หาช่องว่างนะครับ เพื่อที่เอาช่องว่างเนี่ยออกไปนะครับผมดาวน์โหลดไฟล์ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองเปิดขึ้นมานะครับ อ่ะเปิดขึ้นมาแล้วทีนี้เขาถามในข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเอา ช่องว่างออกไปนะครับตรงนี้เราใช้ ความสามารถของ Excel ง่ายๆนะครับก็คือการกรองการฟิลเตอร์นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะฟิลเตอร์มันออกไปได้นะครับนี่คือตัวช่องว่างเราก็ delete เลยแล้วกันนะครับผมขอ delete เลยแล้วกันอ่า delete ออกไปตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลที่ ที่เขาเรียกว่ามันไม่อ่าไม่มีช่องว่างนะครับไม่มีช่องว่างทีนี้ผมก็สามารถที่จะ หาคำตอบ สามข้อแรกได้แล้วนะครับแต่ว่าผม ทำการเขียนสูตรไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างช้ามากนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่ สี่พัน กว่านะครับ สี่พัน กว่า โดยการใช้สูตร array นั่นก็คือการหา นับ ค่าที่ซ้ำให้ให้เป็นหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็ใช้กับจำนวนข้อมูลที่เยอะเนี่ยมันก็ส่งผลต่อความเร็วมากนะครับทีนี้ผมก็ใช้วิธีที่ ทุกคนดูเข้าใจดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมมาคลิก ที่ เอ สอง นะครับเพื่อที่จะดูเลขรหัสนะครับพอคลิกที่แถบ Formula Bar ปุ๊บผมก็เจอว่า <coughs> มันมีช่องไฟนะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีช่องไฟอยู่ แล้วก็ด้านหน้าอีกครับด้านหน้าก็ สองช่องไฟครับใหญ่โตมากตรงนี้ ฉะนั้น ในทางที่ดีเนี่ยเราไม่ควรที่จะมีช่องไฟนะครับถึงจะมีเราก็ควรที่จะตัดออกไปให้หมดนะครับทีนี้เพื่อลดความผิดพลาดเพราะว่าตาที่เราเห็นเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันมีแค่รหัสแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ในในเซลล์เนี่ยมันจะมีช่องว่างมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราบางที มันไม่สามารถที่จะแสดงให้เราเห็นได้ยิ่งการจัดกึ่งกลางแบบนี้แล้วด้วยก็ยิ่งทำให้ดูไม่ออกเลยนะครับทีนี้เวลาเราจะทำการจะหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องคลิกก่อนเราต้องดูว่าข้อมูลมันพร้อมที่จะใช้งานหรือยังนี่ผมดูแล้วมันยังไม่พร้อมนะครับผมต้องทำตรงนี้เรียบร้อยก่อนนะครับผม enter นี่ขออนุญาตจัดเป็น ชิดขวานะครับ ชิดขวาก็จะได้เห็นชัดเจนว่ามันมีช่องว่างอยู่นะครับ ในนี้ก็เหมือนกันผมจัดชิดขวาปุ๊บตัวเลขในส่วนนี้ มันมีช่องว่างอยู่ทีนี้ผมลองใช้สูตรเพื่อทดสอบว่ามันเป็นตัวเลขหรือเปล่านะครับจะใช้สูตร is number นะครับ ก็คลิกเข้าไป มันก็บอกว่า fail นี้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เราไม่สามารถที่จะหาผลรวมออกมาได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันผมจัดเป็นชิดขวานะครับ ก็เห็นว่ามีช่องว่างเหมือนกันนะครับ ถึงไม่ถึงถึงไม่จัดชิดขวาเราก็เอาเมาส์เนี่ยไปคลิกที่แถบ formula bar ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีช่องว่างอยู่นะครับ ทีนี้ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับ <coughs> ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะหาผลรวมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมาเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกัน ผมไม่เสียเวลานะครับ ตัวแรก ในคอลัมน์ A เนี่ย <coughs> มันมีช่องว่างอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับ อ่ะหลังหนึ่งนะครับ ข้างหน้าสอง ข้างหน้าสอง ผมจะใช้สูตร ทั่วไปเช่นพวก trim พวก substitute พวกนี้ ที่จะตัดช่องว่างออกไปเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดได้นะครับ ไม่สามารถที่จะตัดออกไปได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สูตรพวก left พวก right พวก mid พวกนี้นะครับ ที่จะดึงเฉพาะเนื้อหาที่เราต้องการออกมานะครับในส่วนนี้ ข้อมูลอยู่ตรงกลางนะครับจะเห็นได้ว่าข้างหลังมีหนึ่งข้างหน้ามีสองข้อมูลอยู่ตรงกลาง สูตรที่เราต้องใช้ก็คือสูตร mid นะครับ mid ตัวนี้นะครับ <coughs> แต่ก่อนที่จะใช้สูตรนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า จำนวนของ อักขระในเซลล์นี้มีเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องนับก่อนนะครับลองนับก่อนนับเพื่ออะไรเดี๋ยวก็ดูนะครับ ใช้เลน เอ สอง เท่ากับ สิบสาม นะครับ สิบสาม อักขระทั้งทั้งจริงแล้วมันมีแค่ สิบ อักขระถ้าเราเห็นด้วยตานะครับ แต่พอนับออกมาปุ๊บเป็น สิบสาม อ่ะไม่ได้ละไม่ใช่ละทีนี้เราต้อง มาใช้สูตร นะครับ ใช้สูตร ผมใช้สูตรอ่ะ mid mid ตัวนี้นะครับ <coughs> มันบอกว่า text นะครับ text ตัวไหนก็คือ เอ สอง นะครับ start num start ที่ start เริ่มที่อักษรอักขระตัวไหนนะครับ เรานับมาจากด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ถ้าผมบอกว่าสองเนี่ยไม่ได้นะครับสองไม่ได้ ต้องเป็นสามนะครับ เริ่มจากสามนั่นเพราะว่าเนี่ยข้างหน้ามันมีอยู่สองช่องไฟแล้ว ถ้าผมไปนับจากสองมันก็เริ่มจากช่องว่างก่อนนั่นก็ผิด <coughs> ต้องเริ่มจากสามก็คือเริ่มจากตัวเลขเลขศูนย์ขึ้นไปนะครับ มันบอกว่าจากเทคไหนเริ่มจาก <coughs> เริ่มจากอะไรนะครับ แล้วดึงออกมากี่ตัวอักษรนะครับ ดึงออกมากี่ตัวอักษร ตัวนี้คิดง่ายๆนะครับ คิดง่ายๆ ก็คือเอา ตัวนี้ที่เรานับไปนะครับ สิบสาม นะครับ มันมีช่องไฟทั้งหมด สาม ลบออกไป สาม นะครับ เท่านั้นเอง แล้วก็ enter ลงมา เราก็จะได้เฉพาะ ตัวรหัสนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่เชื่อว่ามันได้จริงหรือเปล่า เราก็คัดลอกมาออกมานะครับ แล้วก็วางค่าลงไปนะครับ วางค่าลงไป เช็คดูความถูกต้อง ไม่มีช่องไฟเหลือนะครับ ไม่มีช่องไฟเหลือแล้ว แต่ว่าตอนที่เราวางครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะได้เป็น อ่ะ เป็นตัวเลขที่จัดเก็บในรูปแบบ text ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเว้นแต่ว่าเราต้องการจะให้แสดงเป็นตัวเลขเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับโอเคตอนนี้ผมได้ละผมก็ คัดลอกมาเลยนะครับคัดลอกมาเลย ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ผมไม่ใช้วิธีการนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิกเอานะครับผมขอเคลียร์ก่อน นะครับ พอมี เครื่องหมาย เป็นแบบนี้นะครับเราก็ดับเบิลคลิกได้เลยมันก็จะคัดลอกสูตรให้เราอัตโนมัติจนมาถึงสุดท้ายตรงนี้ผมอาจารย์สันติพงศ์ได้บอกไว้จริงๆแล้ว จำไม่ค่อยได้เวลาใช้ก็จะคัดลอกมาตลอดนะครับแต่ที่แต่ทีนี้มันมีจำนวนเซลล์เยอะมากก็เลย จำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับโอเค ผมได้แล้วนะครับตอนนี้ผมได้ข้อมูลในช่วงแรกแล้วผมก็เคลียร์ตัวนี้ออกไปได้แล้วแต่เคลียร์ไปมัน error เดี๋ยวนะครับผมยังไม่เคลียร์ผมต้องทำการคัดลอกก่อนนะครับนะครับดู ดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ แล้วก็คัดลอกนะครับ Ctrl C นะครับแล้วก็มาวางที่เดิมไว้เลยนะครับวางเป็นค่าปึ๊บ ก็จะได้เป็น ข้อมูลนะครับ ทีนี้เราก็คัดลอกไว้อีกแล้วเราก็มาวางที่เดิมอีก เดี๋ยวนะครับ ผมต้องคัดลอกนี้แล้วครับอันนี้ เดี๋ยวนะครับไม่ไม่เอาไม่เอานี้ไม่เอาไม่เอาเอาใหม่นะครับเอาจากนี้ดีกว่า บี สอง นะครับ ถึง อ่า อ่า D A D C หนึ่ง C หก นะครับ เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดมีทั้งหมด สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับโอเคทีนี้ผมคัดลอกนะครับแล้วก็มาวางแทนที่ตรงนี้ไปเลย เอาละเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ในส่วนนี้เสร็จไปแล้ว นี่ผมก็ขอเคลียร์ไปนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ในส่วนของคอลัมน์ B เนี่ยเป็นจำนวนตัวเลขเนี่ยนี่ง่ายๆเลยนะครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเรานับมันออกมาเรานับก่อน มันมีห้าหรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเราก็ใช้สูตร right ได้เลยตรงนี้ left นะครับไม่ใช่ right ขอโทษด้วย left นะครับแล้วก็ดึงข้อมูลจากทางด้านซ้ายมือออกมากี่ตำแหน่งนะครับดึงมาจาก บี สอง กี่ตำแหน่ง เราก็เอาที่เรานับได้เนี่ยก็คือห้าเนี่ยลบออกไปหนึ่งตำแหน่งตำแหน่งนะครับลบออกหนึ่งเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันมีช่องไฟอยู่หนึ่งเราลบออกไปนะครับ มันก็จะดึงมาเฉพาะด้านห้าด้านหน้าสี่ตัวนะครับ คัดลอกลงมานะครับลองคัดลอกลงมาให้ดูนิดหนึ่ง อ่าครับถูกต้องไหมลองดูลองดู แล้วก็วางนะครับวางค่าลงไปปึ๊บแล้วก็จะเช็คเรียบร้อยไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนี่เราก็ตัดออกไป แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้ มันได้มาเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวเลขหรือเปล่านะครับลองใช้สูตรตัว isnum ตัวนี้ดูนะครับ isnumber ตัวเช็คดูว่ามันคือตัวเลขหรือเปล่ามันไม่ใช่ตัวเลขนะครับไม่ใช่ตัวเลขฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำให้เป็นตัวเลขด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง เราต้องจัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับปึ๊บก็ ดับเบิลคลิก นะครับเคลียร์ไปก่อน ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเคลียร์ออกไปก่อน len นะครับใช้สูตรใช้สูตร len นับ อ่ะโอเค ทีนี้ก็ดูเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับมันก็จะลอกออกมา โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับได้แล้วก็ทำการ คัดลอกตรงนี้เพื่อจะมาแทนค่าค่าตรงนี้ทีนึงนะครับ แต่ว่า แต่ว่าตรงนี้ยังเป็นข้อมูลที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขอยู่ไม่ใช่ตัวเลขคือเป็นเทคนะครับไม่สามารถที่จะใช้ในการลงค่าได้วิธีที่จะวิธีจะแปลงตัวเลขให้มันเป็นตัวเลขนะครับตัวเลขที่จัดเก็บในเทคแล้วก็ให้มันเป็นตัวเลขทีเนี่ยเราใช้วิธีง่ายๆนั่นก็คือการ บวกศูนย์เข้าไป เข้าไป ลองดูกันเท่ากับ ดี สองนะครับ บวกศูนย์ โอเค ถ้ามันจัดชิดขวาอย่างนี้แสดงว่าเป็นตัวเลขแน่นอน เพราะว่าโดยปกติแล้วตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขชิดที่นั่น ทีนี้ก็จะคลิกมาโอเคเรียบร้อยตอนนี้ได้ข้อมูลที่ copy ก็วาง เสร็จนะครับเราได้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขแล้ว ทีนี้ผมก็ เคลียร์มันไปนะครับสุดท้าย หน่วย หน่วยก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับนับออกมาก่อน นับออกมาก่อน เราต้องการลบช่องไฟสุดท้ายแค่ช่องไฟเดียวนะครับฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็ ใช้ left ได้เหมือนเดิมนะครับ ดึงข้อมูลจากทางซ้ายมือนะครับดึงมาเท่าไหร่ นะครับดึงมาเท่าไหร่ก็เอาสี่ลบออกหนึ่งนะครับ ก็จะได้เฉพาะ ข้อมูลที่เราต้องการทีนี้เราก็ คูณสองเซลล์นะครับ ดี สอง อี สอง นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิก โอเคได้เรียบร้อยนะครับ ดี สอง ถึง D สี่ หนึ่ง สี่ หก โอเค enter นะครับเรียบร้อยแล้วก็ copy มา เอาละตอนนี้เราได้ ข้อมูลที่พร้อม ในการใช้งานนะครับเรามาหาโจทย์แรกกันก่อนเลยโจทย์แรก